เตือนภัยแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์มาบอกว่าเฮาเป็นหนี้บัตรเครดิต 60,000 บาท พี่น้อง คุมื้อนี้เนาะ มันจะมีมิจฉาชีพมาหลายช่องทาง บ่แม่นจะเป็นช่องทางการโทรศัพท์ ช่องทางส่งมาทางไลน์ หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆ มื้อเช้าเจอด้วยตนเองเนาะ เขาก็โทรมา เฮาก็รับสายปกติ จากไส เขาบอกว่า จากเจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรไทย ว่าซั่น เฮาก็เลยว่ามีหยัง เขาบอกว่า คุณได้ใช้บัตรหมายเลขนี้บ่ ลงท้ายด้วย ตืดตืดตืด สี่หมายเลข แต่บ่แม่นเลขบัตรประชาชน แต่ว่าเหมือนเป็นเลขบัตร เขาเรียกว่าเหมือน ATM หรือว่าบัตรเครดิตต่างๆ มันบอกว่าเป็นบัตรเครดิต เป็นบัตรสีเทาม่วง เทาขาวประมาณนี้แหละ เฮาก็แบบถามว่า มีหยัง เขาบอกว่าเฮาเนี่ยไปเปิดใช้บัตรบ่ หรือว่าให้ผู้อื่นเปิด ว่าซั่น เฮาก็เลยถามว่า เดี๋ยวให้เช็คข้อมูลก่อน ก็เลยถามว่าเช็คข้อมูลก่อน เช็คไปเช็คมา ก็เลยได้ทำการอัดเสียงไว้นิดนึง ก็เลยบอกว่า ก็บ่ฮู้ ให้เลขาเป็นคนจัดการ ว่าจั่งซี้เนาะ เช็คให้หน่อยว่าคุณได้ใช้จริงไหม เฮาก็เลยถามว่า เดี๋ยวเช็คกับเลขาแป๊บนึง ก็เลยทำท่าเนาะ ถามเลขของเลขาไป ว่าได้ใช้บัตรตัวนี้บ่ในการชำระ เพราะว่าเขาบอกเฮาเป็นหนี้ 60,000 บาท จั่งซี้นะ สักพักหนึ่งมันก็ตัดสายไป งงมากเนาะ คอลเซ็นเตอร์มากมาย มันบอกว่าให้เฮาไปชำระค่าบริการให้มันแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาเป็นหนี้ 60,000 บาท เพิ่นว่า เตือนภัยสำหรับพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ที่ถือโทรศัพท์ ถ้าเขาโทรมาแบบนี้ อย่าเชื่อใจเด็ดขาด ห้ามโอนเงินไปให้เขาเนาะ ฝากไว้นำ นี่คือเรื่องของมิจฉาชีพเนาะ ทางโทรศัพท์ รวมถึงมิจฉาชีพหลากหลายรูปแบบคุมื้อนี้ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย